สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
อาเล็ก ธีรเดชยอมพูดแล้ว สาเหตุยังไม่แต่งโบเมลดา ด้านชมพู่อารยารีบแย้งทันที เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการบันเทิง ที่หลายคนต่างตั้งตารอฟังข่าวดีสำหรับพระเอกดัง อาเล็ก ธีรเดช และโบเมลดา ที่ล่าสุด อาเล็กได้ออกมาโปรโมทละครเรื่อง สายรักสายเลือด และในบางช่วงบางตอนของรายการ แม่แอฟและแม่ชมพู่ ได้ถามอาเล็กเรื่องการแต่งงาน ผ่านรายการสามแซบแม่ชม แต่งเมื่อไหร่คะ อาเล็กก็อยากแต่งแต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เล็กไม่ได้รออะไร แต่แค่รอน้อง เพราะน้องเพิ่งได้มาทำงานแบบเต็มที่จริงๆช่วงที่ผ่านมา อยากให้ได้ทำงานไปก่อน คนสองคนจะแต่งงานกัน เล็กว่ามันจะต้องมีอะไรที่ต้องเตรียมตัวเตรียมนู้น เตรียมนี่ วางแผน แน่นอนว่ากระทบงาน เลยอยากให้เขาทำตรงนี้ไปก่อน ยังไม่ต้องคิดเรื่องนี้ แม่ชม เอาจริงๆไม่ได้ต้องเตรียมอะไรมากเลยนะ เหมือนแค่อีเวนต์หนึ่ง แต่งได้เลยพรุ่งนี้ก็แต่งได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ